ถูกกระรอกกัดขาดอีกแล้วบ่จักดอก ใช้งานบ่ได้ ซอยกันทำความสะอาด จัดตั้งหม่องปลูกดอกไม้ทั้งผุนให้มันสะอาดสะอ้านเป็นตานั่งนั่นนะ กิ่งไม้อันใดมันหย่อนลงมาต่ำก็พากันหามีดหยังไปกะปิออก <coughs> เพราะว่างานสิบ่ได้ไปจัดอยู่ศาลาหลังใหญ่นั่นนะ ด้วยเหตุผลหลายอย่าง ก็เลยว่าสิจัดอยู่ในฝ่ายทางนี้ <coughs> ก็ต้องรถสิให้จอดอยู่ทางหน้าศาลาพุทธคุณกับทางหน้าวัดทางปุ่นบ่ให้เขามาพี้มื้องานนั่นนะ เสมีแต่คนครับ พระเขามาฝ่ายทั้งพี้ <coughs> คน100 200นี่ก็สิเอาอยู่อยู่ดอกวางแผนไว้ จังว่ามีญาติโยมเพิ่นติดต่อเรื่องโรงทานมาก็เลยว่าบ่สะดวกปานใดที่มันบ่อันนี้ว่าซั่นดอกปีนี้ ผู้ใดมีอิหยังก็มาเข้าครัวกลางโลดว่าซั่นดอก <coughs> ก็สิยืมโต๊ะกลมเขาแหน่บ่จัก กับยืมม้ายาวโรงเรียนจัก 5 โต 10 โตมาตั้ง พอได้ตั้งอาหาร พระเจ้าพระสงฆ์มาหลายรูปก็สิให้ไปรับบิณฑบาตบนโต๊ะนะ แบบเคยเฮ็ดงานใหญ่ๆทั่วไป เพื่อให้สะดวกขึ้น เพื่อคนจะได้เข้ามานั่งนี่ได้หลายหลายคน ถ้ามีหมู่มาหาหลายรูป นั่งเทิงอาสน์สงฆ์นี่เต็มก็จัดอีกแถวหนึ่งทั้งหม่องสาดนี่ก็ได้ 4 5 6 รูป จั่งว่าซอยกันเฮ็ดช่วงนี้ เฮาเฮ็ดมื้อเดียวจ่อๆ มันบ่ได้ดอก คนเฮาบ่หลาย เขาก็พร้อมที่ซอยอยู่ดอก แต่ว่างานมันพอหลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงการใช้กำลังได้หลายเติบนะ <coughs> ต่อไปก็วันที่ 20 กันยาทุกปี ถ้ายังอยู่ก็สิจัดไป ครบรอบ มื้อตายแล้วฟื้น <laughs> ตายแล้วฟื้น ค่อยเฮ็ดไป คนมาหน่อยก็ดี แต่เป็นระเบียบเรียบร้อย คนมาหลายก็ดี แต่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ จัดงานไปก็เบิ่งไป เบิ่งข้อบกพร่อง เบิ่งข้อควรจะนำไปปรับปรุงแก้ไข พัฒนาคน ให้มันเป็นตัวเชิดชูพระพุทธศาสนานั่นนะ กำลังศรัทธาที่ถูกฝึกปรือมาดีแล้วเด้ เป็นตัวให้เฮาเชิดชู แสดงออกถึงอานุภาพของพระพุทธศาสนา คำว่าพระพุทธศาสนานี่ บ่แม่นตัวบุคคล ใครเราเขาอิหยังเด้ ผู้ลางคนบ่ฮู้จัก คิดว่าแต่พุทธศาสนาคือพระ บ่แม่น แยกกันให้มันออก พุทธศาสนาหรือว่าพระพุทธศาสนานี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ศาสนาคือคำสอนของผู้ตื่น ผู้ฮู้ ผู้เบิกบาน เพิ่นเรียกว่าศาสนาพุทธ พุทธคือผู้ตื่น ผู้ฮู้ ผู้เบิกบาน บาดพระภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกานี่ เป็นผู้มีศรัทธา ปสาทะ เลื่อมใสในคำสอน ก็พากันเข้ามาประพฤติปฏิบัติ มาเฮ็ดนำทำตามนั่นนะ เป็นแบบนั้นได้ บ่แม่นว่าเห็นพระรูปใดรูปหนึ่งไปทำบ่ดีบ่งาม เป็นเรื่องเป็นราว ผิดคดีอาญาทั้งบ้านเมืองก็ดี ผิดวินัยก็ดี ศาสนาเสื่อมแล้ว ว่าจั่งซั้น ศาสนาบ่เสื่อมแล้ว มีแต่คนที่เสื่อม เฮาสิเกิดบ่เกิด ก็เป็นอยู่จั่งซี้ ศาสนา จนกว่าสิมีผู้มีปัญญา คือองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นมาค้นคว้าแสวงหาจนรู้เห็นเป็นจริง ทำได้ตามรู้ตามเห็นแล้ว เพิ่นจึงนำมาบอกมาสอนคน สิ่งเหล่านี้เพิ่นเกิดบ่เกิด อุบัติขึ้นบ่อุบัติขึ้นก็ตาม อย่างองค์พระศาสดานี่ มันก็มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เพิ่นว่า สภาวะความบ่เที่ยงนะ สภาวะมันเป็นหยังจึงบ่เที่ยง มันบ่เป็นตัวเป็นตน บ่มีรูปลักษณะชัดเจนเอกเทศ เมื่อมันบ่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลง มันเป็นไปเพื่อสุขหรือทุกข์ มันก็เป็นไปเพื่อทุกข์ก็ได้ นี่คือการหมุนกงล้อแห่งธรรมจักร ในเบื้องต้นปรากฏขึ้น ในเมืองชมพูทวีป แคว้นพาราณสี แต่ก่อนก็เอิ้นเมืองกาสี <laughs> กาสี แคว้นพาราณสีนะ พุทธเจ้าเพิ่นได้โปรดเอาปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็เลยมาให้เฮาเข้าใจว่าพุทธศาสนานั้นบ่เคยเสื่อมดอก มีแต่ผู้เข้ามา บางเทื่อก็เข้ามาอาศัยพุทธศาสนาเลี้ยงตน บ่มีมาแต่สมัยนี้ดอก สมัยครั้งพุทธกาลก็มี ผู้มาอาศัยพุทธศาสนาอยากเป็นใหญ่เป็นโต แม้แต่ผู้บวชเข้ามาก็ยังมีการทะเลาะเบาะแว้ง แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ก็มีสมัยครั้งพุทธกาล ขนาดองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงมีพระชนมายุอยู่ สงฆ์สาวกบางกลุ่มก็ยังบ่ได้เชื่อถ้อยฟังคำพระองค์ในบางกลุ่มบางพวกนะ สำคัญแน่เรื่องของม่วนมื้อนี้นะ ภิกษุดื้อด้าน ภิกษุว่ายากสอนยาก มันเป็นคำเว้าของ องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ใน พระวินัยมาแต่ครั้งพุทธกาลจนมาถึง ยุคเฮาบางทีมันสวยมาปานนี้มันสิเว้ายากสอนยากส่ำใดก็คิดเบิ่งเอา ญาติโยมแม่ออกพ่อออกกับ หันกลับมาเบิ่ง ลูกเต้าพี่น้องในครอบครัวในครัวเรือนญาติมิตรเจ้าของ เบิ่งคนคู่มื้อนี้กับย้อนเบิ่งเฮาแต่สมัย50ปีล่วงมา มันเว้ายากกว่ากันส่ำใดก็คิดเบิ่งเอาเอง แต่สิ่งที่มันปรากฏขึ้นยั่วยุ ให้จิตใจคนลุ่มหลงไปนำสิ่งยั่วยุนั้นมันมากขึ้นกว่าเก่าส่ำใด คิดเอาเองนั่นนะ ผู้บวชมาในพุทธศาสนาก็บ่ต่างกันดอก บางคนก็บวชมาเพื่อรักษาเนื้อรักษาตัวเจ้าของก็มี เห็นว่าหมอหนึ่งมาบวชนำปีนะ พอบวชแล้ว สิ่งที่เราบ่คิดบ่ถึงก็ตามมา ว่าแต่บายมาพอมาพาไปบีบเป็นหัวรถหัวแต่กี้มันหาบ้านไปทำงานคิดในใจอยู่ <laughs> มันมาบวชเป็นพระแล้วไปบีบเป็นหัวกันคู่มื้อ นี่บวชมารักษาตัว นะ บวชมาเพื่อ เลี้ยงเจ้าของกับ พวก ลูกเมียตายปะลูกเมียบ่เอา ญาติพี่น้องบ่เบิ่งบ่แยงก็ไปบวชนะบวชมาเลี้ยงเจ้าของไปซ้ำตายไป บวชคึกคะนองตามหมู่ตามพวกเห็นหมู่เขาบวชเห็นเพื่อนเขาบวชเป็นตะม่วนแดกกันนะ ก็บวชไปนะบวชมาสนุกสนาน ผู้บวชด้วยเห็นภัยในวัฏสงสารนี่มันสิมีบ่ล่ะคู่มื้อนี่ คิดเบิ่งคักๆมันสิมีให้ยังอยู่บ่ เห็นนี่ยังเห็นภัยในวัฏสงสาร วัฏสงสารก็คือห่วงแห่งโอคะห่วงแห่งโอคะนั่นคืออีหยังห่วงแห่งโอคะก็คือสังสารวัฏสังสารวัฏนั่นคืออีหยังมีอีหยังจังว่าสังสารวัฏ สังสารวัฏก็คือ กิเลสและก็กรรมวิบาก มันเดินทางเป็นจังใดเดินทางเป็นวงรีนั่นนะ วงรีคืออีหยังวงรีก็คือวงกลมนั่นนะมันสุดบ่เป็นได้เดินเป็นวงรี หมุน เวียนอยู่หั่นเด้ กิเลสก็คืออีหยังความทะเยอทะยานอยากตัณหา กรรมก็คือการกระทำของเฮา กระทำทางใดกระทำทางกายทางวาจาทางใจ กิเลสเป็นตัวผลักดันให้ทำ วิบากก็คือผลที่เราจะได้รับ เด้เห็นบ่ มันก็มีทั้งถูกบ้างผิดบ้าง ชั่วบ้างดีบ้าง ถ้าเป็นไปในเรื่องการทะเยอทะยานอยากคือกันถ้าว่าบ่มีแนวสิบ่ทุกข์ในโลกนี้นั่นนะ มองแบบพระอริยเจ้าเพิ่นมอง ทุกข์ที่มันปรากฏขึ้นนี่ได้รับปุ๊บปั๊บเป็นทุกข์เดือดร้อนทางใจเพิ่นว่าคือทุกข์อันหยาบทุกข์จากเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์จากความโกรธเกลียดทุกข์จากการลักขโมย ให้ผลน่ะนะ เมื่อนี้มันเห็นได้ง่าย กระทบได้ง่าย แต่ว่าทุกข์ ที่ได้เกิดจากความสุขนั้น มันละเอียด บางอย่างมันต้องอาศัยเวลาพอสมควร บางเทื่ออยู่นำกันได้ลูกสองคนสามคน จึงทุกข์ก็มีทุกข์ยังทุกข์ที่มันแยกทางกัน ทะเลาะกัน บางเทื่ออยู่นำกันมาจนเฒ่าปางกันจึงทุกข์ก็มีทุกข์นำมีหยังนะ ทุกข์นำพลักพรากจากกันบ่มีมือสิกลับมาหากัน ล้มหายไปจากกัน เหลือแต่คุณงามความดีกันไว้ แต่ว่าในระหว่างที่อยู่ร่วมกันนั้นมันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ ปากกับลิ้นมันก็มีมือคบถือกันอยู่หั่นแหละ มันก็มีมือถูกกันมือ หมางกันมือเว้าว่าไปนั่งเดียวกัน หวานอมขมกลืนให้ชีวิตมีรสชาติไปอย่างสันตินะ เพิ่นจึงว่า ความฮักของเฮาชาวโลกนี่มันเป็นความฮักที่พร้อมจะปรากฏให้เกิดความทุกข์ได้ทุกเวลา ฮักนำทรัพย์สินฮักนำสมบัติสิ่งของฮักนำ นำ สิ่งโน่นนั่นนี่ ถ้าเฮาใจเฮาไปผูกฮัก มันก็ทุกข์ทีละยามมันบ่เป็นดังปรารถนา แม้แต่เอาใจเฮาไปผูกเคารพฮักในพระสงฆ์องค์เจ้าเถิดทูว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ของตน มั่นใจยกย่องสรรเสริญว่าเพิ่นเป็นพระอริยเจ้า เมื่อถึงคราว เพิ่นไปทำผิด ทำวินัยถูกคณะสงฆ์ลงโทษจังซี่ เฮาก็ทุกข์ไป ท่านทำดีปานนั้นทำไมต้องไปทำกับท่าน ได้อยู่ไปอยู่มา ของเฮาคิดเอาเองเนาะว่าเพิ่นเป็นพระอริยเจ้าอยู่ไปอยู่มาพระอริยเจ้าสิเฮาควบคิดตามกิเลสเฮาสึกไปเพิ่นเฮาก็ทุกข์อีกบัด โอ้ว่ามันคักละตัวนี่ยังทุกข์อีกเห็นบ่คือเป็นอยู่นั่นติล่ะ บ่มีพวกเฮาบ่ยองเด้ ที่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นั่นนะมีแต่เฮาย่องหลวงพ่อก็ยังเคยย่องเล่าอยู่ <laughs> มันเรื่องมันปรากฏขึ้นบาด ถ้าใจเฮาวางบ่ได้ โอ้ย ไม่เอา ไม่เอาแล้ว ศาสนาเสื่อมแล้ว ว่ามาไปจั่งซั้นอีกนะ มีแต่คนน่ะมันเสื่อม ศาสนาบ่เสื่อม เพิ่นจึงว่า ฮักมันก็เป็นทุกข์ ซังมันก็เป็นทุกข์ มันพอปานกัน ไปอยู่ในอันใด ถ้ามันปริมาณหลายมันก็เค็ม เกลือนั่นนะ ปริมาณน้อย มันก็เค็มน้อย ปริมาณหลายมันก็เค็มหลาย คำว่าทุกข์นี่คือกัน ทุกข์มันทุกข์อยู่ใจไปได้ แต่ว่าถ้าทุกข์เกิดขึ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย มันทุกข์ทั้งกายทั้งใจบาด ทุกข์ตัวม่วนใจเฮาไปผูกอยู่นำเรื่องผู้อื่น การดีของผู้อื่น เทิดทูนผู้อื่นจั่งซี้ มันทุกข์ใจบาด ทุกข์จนทะเลาะเบาะแว้งกันพุ้นแหล้ว จักสิว่าส่ำใด เห็นบ่ บ้านเมืองเฮามันทุกข์อยู่คุมื้อ บ่ว่าหม่องใด โอ้ย มันเกิดจลาจล เผากันทั้งเป็นทั้งบ้านทั้งเมืองนะ เห็นบ่ มันถืกกดดันมากๆ มันเป็นจั่งซั้นโลกนะ พวกมีอำนาจก็กดดันมากๆ ประชาชนชาวบ้านอดทนบ่ได้ก็ลุกขึ้น คือประเทศเนปาล เป็นแบบใด พิจารณาเบิ่งนะ ไผสิอยากให้มันเกิด เรื่องราวต่างๆ ไผสิอยากให้มันมี ไผสิคิดว่ามันสิมีวันดีคืนดี นี่ว่ามันผ่านมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่บ่ 11 กันยา เครื่องบินบินชนตึกอยู่อเมริกา คิดเบิ่งติล่ะ มันเกิดได้เบิด ถ้าผู้ใดลุ่มหลงอยู่ในอำนาจเจ้าของนั้น ที่มีอยู่นั้น ถ้ายิ่งอำนาจได้มาโดยบ่ชอบ ทรัพย์ได้มาโดยบ่ชอบ มันพร้อมสิปะทุขึ้นมาในทางเลวร้ายได้ตลอดเวลานะ มันบ่เกินคำตรัสของพระพุทธเจ้า มันตรัสไว้นะ หว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นนะ มันอยากให้เราทำความดี บ่ต้องไปดีเอามีเงินมีทองมากมายดอก ดีให้ใจเจ้าของบ่ทุกข์ ใจบ่ทุกข์ก็เหตุว่าเฮาทำดีมันจั่งบ่ทุกข์ บ่แม่นเหตุทำชั่วแล้วบ่ทุกข์ก็มีในใจ บ่แม่นเพิ่นว่า บุญคือความสบายใจ เฮ็ดอิหยังก็ได้มันสบายใจ บ่แม่นเด้ คำว่าทำอะไรก็ได้ก็ให้มันถูกศีลถูกธรรมพร้อมเด้ แต่ซั่นโจรเขาบ่แม่นไปปล้นไปลักทรัพย์เขามา ได้ทรัพย์มา มันดีใจก็เป็นบุญแล้วติ คันซั่น เฮาเข้าใจจั่งซั้น ของบุญมันแปลว่าความชำระล้างจิตใจให้สะอาด ล้างอิหยังละออก ล้างความละโมบ ตัณหาราคะทั้งหลาย ล้างความโกรธความหลงทั้งหลาย บ่ให้มันมีอยู่ในจิตใจ บ่ให้มันมาหุ้มห่อใจเฮานะ ล้างออกแบบให้มันขาวสะอาด มันจั่งสำบายบาด คือกันกับเฮาล้างเนื้อล้างตัว เฮาอาบน้ำชำระกาย มันสะอาด นอนก็สำบาย บ่คันยุกๆยิกๆจั่งซี้นะ นั่งก็สำบาย บ่เกาหน้าเกาหลังจั่งซี้นะ มันบ่คัน <laughs> มันบ่สกปรกจั่งซี้นะ เฮาเห็นจั่งซั้นใดในทางพระพุทธศาสนา จั่งว่าแยกให้มันออก พระพุทธศาสนาคือคำสอนของผู้ฮู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน บริษัททั้งสี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้มีศรัทธาในคำสอนนั้นก็พากันเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ก็สมมุติเพศต่างกันไปบาด พระก็ถือว่าถ้าเปรียบให้ฟังไง พระก็คือกันกับตำรวจชายแดน ทหารจั่งซี้นะ รักษาพรมแดนอยู่รอบขอบนอกพุ้นนะ เป็นผู้เขารักษาป้องกันอันตรายบ่ให้รุกรานอธิปไตยของประเทศตนจั่งซี้เป็นต้น งอกลับมาหาภิกษุในพุทธศาสนาก็คือผู้อยู่แนวหน้านะ เว้าง่ายๆซะ อยู่ใกล้พระพุทธศาสนา ซึมซับคำสอนได้เร็วกว่านั่นนะ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เพราะลดภาระธุระเยื่องฆราวาสลง บ่ได้ไปทำธุรกิจการค้าขายพาณิชย์แบบชาวบ้าน บ่ได้ไปปรุงแต่งอาหารสุกบริโภคเอง บ่ได้ไปเก็บกักตุน บ่ได้หาเงิน ตอนนั้นนี่ คือลดเบาภาระมวลนี้ลงแล้ว ก็มีแต่หน้าที่มุ่งมั่นสู้กับกิเลสตัณหา เป็นผู้ศึกษา ภิกษุ ภิกษุณีนี่ บางก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างให้กับอุบาสกอุบาสิกาทีละ เป็นแบบอย่างให้เป็นผู้มักน้อยสันโดษ เป็นผู้เพิ่งพาตนเอง เป็นผู้รู้จักมัธยัสถ์อดออม เป็นผู้เว้าประกาศเรื่องศีลให้รู้จักว่าเส้นทางของการไปสู่แห่งความสงบเกิดปัญญา มาเว้าให้มันฟังกันนั่นเอง จั่งซั้นเด้ มันจั่งสิเป็นผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติต้องแยกแยะให้มันออก เฮานี่คือกัน ผู้บวชเข้ามาคือกัน มีโอกาสทัดเทียมกันที่เขาศึกษาในพระพุทธศาสนา เอาของเก่าที่เฮาหลงผิด เอาของเก่าที่เฮาคิดว่ามันถูก เอาของเก่าที่เคยทำมาจนเคยชิน พิจารณาแล้ว เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว มวลเฮาเฮ็ดมามันบ่ถูกตั๊วนี่ก็ทิ้งออกเท่านั้นแหล้ว สลัดออก ทิ้งออก เริ่มใหม่ การเริ่มต้นใหม่บ่มีคำว่าสายนั่นนะ ชีวิตเฮามันยังสิเวียนไปอีกอยู่เด้ ตัณหาพาเกิดพาเป็นพาตายอยู่นี่ มันสิจบเป็นของเดินทางเป็นวงกลมเนาะในสังสารวัฏ กิเลสมันเฮ็ดให้เป็นเชื้อเป็นยาง ที่มาเกิดจังได๋ก็ย้อนความอยากนั่นแหละ อยากมาเกิด อยากทำคุณงามความดี อยากอันนั้น อยากอันนี้ แต่เมล็ดผัก มันบ่ทันเบิดเชื้อเบิดยางมันนั่นล่ะ ฝนมา แดดมา ดินดีมันก็งอกเกิดมาโลดน่ะ คือยามแล้งยาม ร้อนมา มันสิมีส่ำบ่หญ้า ฝนตกมาใส่เทื่อเดียวเท่านั้นตั่ว ผ่านไป 4-5 มื้อเขียวชุ่มขึ้นมาโลดนั่น เห็นบ่ แต่กี้เราบ่เห็นมันเด้ อารมณ์ดีอารมณ์ร้าย กุศลอกุศลมันปะทุขึ้นมา เฮาจั่งเห็นเด้ ว่ามันสิเบิดซะบ่ ไผก็สิเคยอยู่ตัวทะเลาะเบาะแว้งกัน ไผก็สิเคยอยู่ตัวผิดพลาดกัน หาแต่เว้าให้ฟังยากอิหยังก็กลับไปเบิ่งหม้องหั้นติละติละ กำลังของความโกรธมันเป็นจั่งใด กำลังของความ หลงมันเป็นจั่งใด หลงมาลืมเพิ่นเด้อ โกรธมาก็ลืมพ่อลืมแม่เพิ่นเด้ บัดช่วงมันโกรธอยู่นั่นสิรู้จักบ่ ห่วย อยากไปกรุงเทพฯ แม่ห้ามไว้บ่ไปนี่ ห่วย พ่อห้ามไว้บ่ให้ไปนี่ จับกระเป๋าเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลัง ตัดพ่อตัดลูกพู้นตั่ว มันสิส่ำใดล่ะ มันเหวี่ยงส่ำใดล่ะความโกรธนะ เบิ่งเอาติล่ะ ความอยากบาด อยากให้มันสิม่วนบาดนี้ ก็มีหมอลำแล้วก็อยากไป อยากไปแม่ก็เป็นห่วงลูก หากก็ตีกันได้จั่งใด ก็ทำท่าบ่ไปคือ แม่เผลอพากันลักไป บาดนี้บ่อยาก ความอยากมันที่นั้นเป็นแบบนั้น <laughs> ลักไปหาเบิ่งหมอลำ <laughs> เป็นจั่งซั้นใด มันอยากนะ นี่ความอยาก เห็นบ่พระอยู่วัดบ้านนาโนนนาโนนตะกี้ ท่งหน้าโรงเรียน ท่งน้องอูก็เอิ้น หน้ามูล พ่อใหญ่โฮม แม่ใหญ่หนู มันก็มีกกเปื่อยใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ทางพุ้น ก็กกขามยอง เป็นหยังจั่งเอิ้นกกขามยอง กกขามยองต้นนั้น มันเป็นกกขามขึ้น กกอันนั้นพันธุ์มันนั่นนะ กกสมพอนั่นนะ พันธุ์มัน หนังเขาก็มาลงอยู่หั่นละ หนังเล่เขา พระเณร ในวัดบ้านโนนนาโนนก็หนีออกจากวัดมาทีละ พากันมาขึ้นกกขามยองเบิ่งหนัง ทิดหน่วย ก็ครู ถ้าเป็นครูอีกผู้หนึ่งก็ชื่อหยังดอก ทิดหยังดอก เณรสองเณร เณรผู้หนึ่งยังเป็นพระเถระผู้ใหญ่อยู่เท่าคู่มื้อนี่ล่ะ อยู่ในสายการปฏิบัติเฮานี่ล่ะ เป็นครูเป็นอาจารย์เฮานี่ล่ะ แต่ก่อนยินแต่ผู้เฒ่าเว้าให้ฟัง ก็บ่รู้จักว่าผู้ใดยัง ผู้ใดเป็นจั่งใด ทิดหน่วยนี่ก็ 11 12 พรรษาจั่งสึก เพราะว่าวัดบ้านโนนนาโนนนั่น มันมีลูกกรงเหล็กสามหน เพิ่นได้เฮ็ดเป็นคือเหล็กรัดนี่ใส่หน้าต่างไว้ พากันใส่กลอนไว้ทีละทางใน พระครู เขาเอิ้นพระครูอ้วนเนาะ พระครูหยังชื่อเพิ่น เพิ่นอดีตเจ้าคณะอำเภอนั่นนะ เพิ่นก็ตรวจห้องพระเณรอยู่เรื่อยอยู่ดอก ก็บ่ทันเณรนี่แหละ กับพระ เขาก็ใส่กุญแจกลอนทางในไว้ คือจั่งเขาอยู่อยู่เนาะ แต่เขาเอาเกินไปกายหน้าต่าง ลงทางหน้าต่างเพิ่นน่ะไปเบิ่งหนัง เบิ่งไปบ่มันก็สิม่วนตั๊ว บาดของงานก็บ่หลายเด้ คำว่ากูขามยองเนาะ ย้อนไปเรื่อย ตั๊วเบิ่งบ่ชัดตั๊ว <laughs> ก็ขามยองพาหักดอกบาดนี้ โอ้ เณรแต่ง นั่นชื่อลาวชื่อเณรแต่ง ชื่ออยู่จักชื่อจั่งใดดอก เจ็บแฮงกว่าหมู่ที่จั่งว่าเรื่องมันสิอันนี้บาด ฮากออกเป็นเลือดเป็นหยังแต่ละบาด จั่งว่าเรื่องมัน ให้เจ้าอาวาส ให้ไทบ้านรู้จัก ได้เอามาย่างไฟกันพุ้นตั๊ว ซ้ำในเณรแต่ง พอหายแล้วมันอายคนซะแล้วบาด ทิดหน่วย กับหลวงพ่ออีกยังอยู่คู่มื้อนี่องค์หนึ่ง กับเณรแต่ง แต่กี้ก็เป็นเณรสองพระหนึ่ง ก็เลยสิหนีจากวัด ลาครูลาอาจารย์ ทิดหน่วยกับเณรผู้นั้นก็สิเข้าหนองป่าโพง เณรแต่งนี่สิไปอยู่วัดสารพัดนึก สิไปเรียนหนังสือ ตกลงก็พากันไป ย้อนหลังกลับไปนิดหนึ่ง แต่ก่อนวัดพระโนนนอนโนน เพิ่นมีความคุ้นเคยกับหนองป่าโพงอยู่ระดับหนึ่ง เพราะว่าเป็นวัดที่หลวงพ่อชาเพิ่นมาอยู่ใหม่ๆ เพิ่นได้เที่ยวไปลงอุโปนำนะ ย่างข้ามทดไปหั้นจั่งซี้ ตัวนี้ได้ยินจากลุงเพิ่นบอกให้ฟัง เพิ่นเป็นเณรน้อย ยามวันอุโปแล้วคิดเห็นแต่หลวงปู่ชาเพิ่นนะ เพิ่นเอาบักสมอดองมาฝากเพิ่นนะ ยามเพิ่นมาลงอุโปเพิ่นว่านะ สององค์มันเข้าไปวัดหนองป่าโพง เณรแต่งก็เข้าไปเรียนหนังสือในเมือง เณรแต่งเรียนหนังสือได้ สึกออกมาสอบบรรจุเป็นครูได้ ทิดน้อยน่ะก็บวช โอ้ ไปธุดงค์ นั่นนี่ พุ้นไปอยู่ทางศรีสะเกษ รุ่นนี่แหละ รุ่นทิดน้อยนี่แหละ รุ่นสร้างวัดเขื่อนนั่นนะ ไปเฮ็ดวัดเขื่อน ไปอันนั้นอันนี้ หลายวัดที่ทิดน้อยไปสร้างไปทำ ซอยครู ซอยหมู่คณะ ซอยครู ซอยอาจารย์ ได้ไปอยู่ทางพุ้น บ้านศรีสะเกษพุ้น พอออกไม่ออก ผัวเมียบ่มีลูก ก็เลยเอาเป็นลูกฮัก ลูกฮัก อยู่ไปอยู่มาเพิ่นสึกซ้ำ ฮักอีหลีเลยล่ะบาด แต่งกงแต่งงานให้ เอาเฮือนเอานาให้ อยู่ไปพุ้นเลยนะ ยังอยู่อั่น สามเณรผู้ไปนำ อยู่เป็นพระเถระเฒ่าคู่มื้อนี่ เฮาสิได้ยินมันเทศน์อยู่ดอกเรื่องผีบักด่างองค์นั้นนะ <laughs> เห็นบ่ มันมีที่ไปที่มาของมันเด้ แนวผลักดันให้เขาไปสู่การประพฤติปฏิบัติ มันบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เฮานี่ ซอยกันเด้อช่วงนี้ เมื่อใดมันยากแฮง ซอยเฮ็ดส่ำยาก แต่มันมีวันสบายนำ ชวนกันผู้แข็งแรง มื้อบุญก็ชวนเขามาเฮ็ดบุญนำ มื้อทำความสะอาด ผู้ใดเคยซอยเคยเอิ้นกันก็เอิ้นมาซอย พากันจัดกระถางดอกไม้แถวนั้น ทำความสะอาดให้มันเป็นตานั่งตาเซานะ ก็ต้องจุดธูปจุดเทียน เซ่นเจ้าที่เจ้าทาง เอ๊ะ ที่ในวัดมันมีเจ้าที่เจ้าทางเด้ <laughs> กระถางอันใดบ่เมี้ยน เอาขี้ดินขี้หยังออกก็เมี้ยนออก จัดให้มันดีๆ เข้าใจอยู่บ่ล่ะแม่ใหญ่ตึง มันต้องมีเจ้าที่เจ้าทางตั๊ว กกไม้ใหญ่มีผีตั๊ว ต้องจุดธูปจุดเทียนบอกตั๊ว เข้าป่าเข้าดง <laughs> เอา บอกให้ฟังไปซั่นละ